สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมรับชมทุกท่านนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะพามา ชมนะครับ พามาดู สวิตชิ่งอีกรุ่นนะครับ ของช่างวุฒินะครับ สวิตชิ่ง Resonance นะครับ 3,000 วัตต์นะครับ ต่อเนื่อง 3,000 วัตต์นะครับ แล้วก็มีป้องกันลำโพงในตัวนะครับ ตัวนี้จะพามาดูคร่าวๆ มาดูกันเลย อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นไฟเข้านะครับ ไฟเข้า อยู่ฝั่งนี้ครับ AC เข้า 220 โวลต์นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยงพัดลมนะครับ ไฟเลี้ยงพัดลม 12 โวลต์ แล้วก็กาวนะครับ ตรงนี้จะเป็น soft start นะครับ soft start แล้วก็ไดโอดแปลงไฟเป็น 400 โวลต์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็มีเฟสเพื่อจะไปกับขับแกนนะครับ ขับแกน ตรงนี้ก็จะเป็นแกนนะครับ ETD 59 นะครับ แล้วก็มีขดลวด resonance นะครับ จัด resonance ให้มัน ตรงนี้ก็จะเป็น fast diode นะครับ fast diode แล้วก็มี ป้องกันลำโพงนะครับในตัวนะครับ มาดูฝั่งนี้ก็จะเป็นฟิว AC นะครับ ฟิว AC เป็น AC ด้าน output นะครับ ป้องกัน โหลดนะครับ ป้องกัน output ช็อตลัดวงจรนะครับ ก็จะมีฟิวดักไว้นะครับ <coughs> จุดต่อก็จะมี DC บวก บวก 9 แล้วก็ลบนะครับ อันนี้ไฟหลักด้านไฟหลักนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป้องกันลำโพงนะครับ แอมแล้วก็ไปหาขั้วลำโพงนะครับ ฝั่งนี้ก็ เหมือนกันแอมแล้วก็ไปหาขั้วลำโพงนะครับ อันนี้แยกนะครับ2 channel นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ไฟย่อยไฟย่อยมีด้านนี้ครับ ข้างๆแกนนะครับ ไฟย่อย 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์แล้วก็9นะครับ เอาไว้ต่อเลี้ยงพัดลมนะครับ ประมาณนี้ครับคร่าวๆ ตัวนี้ 3,000 วัตต์นะครับ จ่ายกำลังได้ 3,000 วัตต์ต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ไฟบวกลบ 120 โวลต์นะครับ สั่งมาบวกลบไฟ เลี้ยง 120 โวลต์นะครับ ตัวนี้ <coughs> การจ่ายกำลังจะดีกว่า Switching OSC ธรรมดานะครับ Switching OSC ธรรมดา การจ่ายกำลังไฟจะตกเยอะนะค่อนข้างเยอะนะครับ จึง มี Resonance มาช่วยในการทำงานให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะครับ ของวงจรให้ทำงาน เต็มประสิทธิภาพ <coughs> เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพื่อเค้นกำลังของตัว switching ออกมานะครับ ให้มันได้มากที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็ จ่ายกำลังได้ต่อเนื่อง 3,000 วัตต์นะครับแรงๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะลงคู่กันนะครับ มี 2 ตัวนะครับ โอเคจัดไปครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมตอน ทำเสร็จเป็นแท่นนะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จัดไปครับจัดไป